มีผู้ชายคนหนึ่งเพิ่งจะสึกจากเป็นพระมาอยู่ที่บ้าน แต่ว่าก็มีอาการคลุ้มคลั่งนะฮะ เห็นบอกว่าแม่เนี่ยต้องวิ่งหนีตายออกมาจากบ้านเพราะว่าลูกชายอาละวาดทำลายข้าวของในบ้าน จนต้องแจ้งตำรวจเนี่ยมาช่วยกันจับนะครับ อยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ฮะเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ตอนเจ้าหน้าที่ไปจับหน่อย
อ่ะลุกขึ้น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 อ่ะลุกขึ้น ลุกขึ้น อ่ะลุกขึ้น
ไม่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 ไรตำรวจมาช่วยตำรวจมาช่วย
พี่พี่มาหาอยู่ไหมแม่
โอเคเนาะโอเคอ้าวค่อยๆลุกขึ้นนะครับลุกขึ้นค่อยๆลุกขึ้น นอน ค่อยๆค่อยๆลุกขึ้นใจเย็นใจเย็นใจเย็นแป๊บนึงแป๊บนึง
นักหนาเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไม่เอารักษาหรอก แม่ปล่อยมือดิ ผมจะนอน
อ่าบอกว่าผมจะนอนนะครับโดยเหตุการณ์นี้ที่บ้านโคกเกริ่นตำบลเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นายสมบูรณ์อายุ สี่สิบสาม หรือทิดบูรณ์เพิ่งจะสึกจากการบวชเป็นพระมาได้ไม่กี่วันได้ตะโกนโวยวายพังเข้าของนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็เกลี้ยกล่อมอยู่ คือปิดล้อมเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงเสียงเงียบลงตัดสินใจเข้าไปในบ้าน พบนายสมบูรณ์นอนหลับเจ้าหน้าที่จึงนำตัวไปสอบสวนแต่เจ้าตัวเอะอะบอกว่าอย่าอย่าอย่ามายุ่งเขาจะนอนนะครับ ขณะที่ผู้เป็นแม่ครับนางรุ่งอรุณอายุหกสิบสามก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยบอกว่าลูกชายไม่ได้เสพยาแต่ชอบกินเหล้า กินหนักนะฮะจนกระทั่งมีอาการทางประสาทเคยส่งไปรักษาอาการพอเริ่มดีขึ้นก็ให้ไปบวชเป็นพระ บวชอยู่หลายพรรษาครับแต่ว่าเนี่ย ลูกชายก็มามีอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็คาดว่าไม่ได้กินยาต่อเนื่องนะฮะก็เลยเขามีการสึกเมื่อวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็กลับมาอยู่บ้านก็มากินเหล้าเยอะอีกนะครับ เดี๋ยวลองฟังแม่หน่อยครับ
หวาดระแวงกูก็จะมาทำร้ายเราเขา
แล้วเขาเคยทำร้ายไหม
ยังค่ะ
อย่างแต่ว่าทุก
แต่เคยตาขวางใส่อยู่แม่ก็หนีไปก่อน
อืม เพราะอะไรแม่ยาบ้าหรือเหล้า
ไม่ยาบ้าน่ะน่าจะเป็นจิตประสาทนี่แหละ
อืมเป็นหลอนเป็นเป็นผู้ป่วยจิตเวชเฉยๆเลยนะ
แต่ จ้ะแต่เรื่องยาเคยตรวจมาแล้วหินลาดเคยตรวจไม่มีค่ะ
ยากิน ไม่มี แล้วแล้วแล้วยาที่เขารักษาอาการป่วยเขากินต่อเนื่องไหมหรือขาดยา
ไม่ได้กินเลยค่ะไม่ได้กินตั้งเม็ดเลยเขาบอกว่าไม่ได้บ้าจะกินทำไม
ครับ ครับ อืมกลัวว่าไหนเขาเผาเหรอ
เขาก็ทำร้ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็อยู่ไม่ได้ค่ะ
อืม
เราก็หาเช้ากินค่ำอยู่
แล้วแม่ทำงานอะไร
แม่ก็ทำขนมข้าวต้มขายไปวันละนิดละหน่อย หวาดระแวงกูก็จะมาทำร้ายเราเขา
อืม ก็ไปบวชนึกว่าลูกจะดีขึ้นนะที่ไหนได้หนักกว่าเดิมอีกนะครับ
ยัง แต่เคยตาขวางใส่อยู่แม่ก็หนีไปก่อน
อ่ะ ก็ เห็นใจคนเป็นแม่นะฮะ
ครับ